โอ้โห
ไม่ยอมแพ้กันเลย
อื้อหือ
กินง่ายๆ กินง่าย
โอ้โห
ก็จะกิน ร้อย อะไรอะงอขนาดนี้
อื
มาแล้วหลอดแก้ว
ม
หลอดแก้ว โอ้ยข้าวขวดนมด้วยเนี่ยพี่
อะไรนะ
ข้าวข้าวขวดนมด้วย
นี่กำลังหวานตัวเนี้ย ไปทานทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างภาพให้ฝั่งโน้นก่อนเดี๋ยวเราต้องได้ทุกคนเดี๋ยว ฝั่งโน้นเขารอเรา
เริ่มเร่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อื้อหือ
หาดูเขาไปตายตรงนั้น
เธอคือ อือหือแม่ง
เกาะไม่ได้เกี่ยวนี่
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยบุ้งก็โดนเหรอ โอ้โห
โอ้ใส่สวยอ่ะตัวนี้
โอ้โห
ปล่อยเลยพี่ปล่อย
แก้วแก้ว
โอ้มันอยู่กับเป็นฝูง
หัวงั้นเลย
อือหือ
โอ้โห
อย่างนี้คันโกงแล้วครับ
ขาพี่
แถวอะ
มาหมดแล้วพี่ โอ้
บ้า
นี่
กินทุกสีอ่ะตอนนี้
เกาะมาเลยอะ
ตัวสวยด้วย
เหรอ ว่า
เนี่ยไซส์สวย
เอกมาสองแต้มแล้วครับผม
ยังไงก็ตกหมึกอยู่สิเป็นไง
โอ้ใช้ได้เลย
โอ้สวย
โอ้โห
ผมไม่อยากออกให้ด้วยนะเนี่ย
ได้สองโลกว่า
สองโล
โลกาตกได้อย่างเดียวเลย
อื้อหือ
มาแน่
อันนี้ น้ำทะเลลดไหม
นะ อันนี้หน่อยๆโอ้
โอ้ข้าวเปิดนมด้วย
สายพันธุ์
คุณกล้าพูด
ร้อย
อื้อหือ
หัวก็มีเนี่ยหัวก็โดนอีก
โอ้
ยอดเลยอ่ะ
โอ้อันนี้น่าจะใหญ่กว่าพี่บุ้งสามเท่าอ่ะ
ขาดโลอยู่สิบขีดอ่ะ
คุณนี่ไปอยู่กับพี่รองมากก็เลยคุณอ่ะผมบอกตรงเลย โอ้โห ยอดเลย
ได้นะ โอ้
โอ้ย
โอ้ยโทษครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องโฟโต้บ้าง
ครับ แต้มเบา
มองมอง
พี่เอกสู้ครับ
ๆเอง
ยังไงพี่เอกหาสเต็ปอยู่
อื้อหือ
ไม่นอนวะเฮ้ย
เฮ้ยมันติดหินไหมเนี่ย อ๋อไม่ติดโอ้ติดมือ
โอ้ย
มีไซส์มีไซส์
เฮ้ย
เฮ้ยคุณแวดนี้เลยเหรอ
เสียงหวานเลยนะ
แน่นอนว่ะ
ได้ ล็อกลั่นละ
เฮ้ยคุณเปลี่ยนสีคุณซัดตึกเลยนะ
มันใสอยู่
ไซส์สวยนะ
คุณก็ใส่สีเก่าเนี่ย
ได้ครับ
บอยบอย
วัดนะครับ
ระวัง
ถ่ายขี้แดง
โอ้
มันกบดีกันเลย
ครับ
น้ำมันมันครึ้มนะ ถ้ามันครึ้มอย่างนี้มันต้องสีใสสี ฉูดฉาดวะนี่
นี่เดี๋ยวลองดู กุ้งก่อน
พี่ลองแกเราลืมเอากระติกน้ำลงมา
อีกน้ำเลย
ไอติกสองติกอะที่เอาแกมา ที่อยู่หลังรถไอ้แบงค์อะ
มันมาใส่เนี่ยเหรอ
เฮ้ยรออีกแล้ว
เดี๋ยววิ่งเข้าก็ได้พี่ ถ้าพี่จะแป๊บเดียว
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
ยังไม่เอาครับ
ปกติแล้วเอาปลาหมึกไข่เหรอ
ใช่ แกเอาบอกเอาใส่เอาจะมาเอาออฟไอเราก็นึกว่าจะเอามาใส่น้ำ ตอนขาขึ้น
ไม่ใช่เดี๋ยว ถ้ามันเงียบๆวิ่ง เออได้เป็นๆกลับบ้าน
เฮ้ย ใหญ่อีกแล้ว
เฮ้ยอันนี้ผมว่า ถือว่าถี่นะ
เอาปะ
โอ้โคตรใหญ่ตัวเนี้ย
โคตรใหญ่เลย
เอ้าพี่รองแกโทรมาแล้ววาง
ถ่ายมึงถ่ายเองแล้วกัน
ผมว่าผมว่า
อือหืออื้อหือ
โอ้พี่เบ็ดใหญ่
แล้ว อื้อหือ ไม่ต้องขึ้นเบ็ดเลยซื้ออย่างเดียวทีหลัง
ตายแล้ว ครั้งหน้าเอาแต่ไอ้นี่มันดีกว่าซื้อแต่โยมาก็
ไม่ต้องซื้อคันแล้ว ซื้อคันมันต้องแพงเลยตกหมึกไม่ไม่กินเลยก็ไม่ไม่ได้แล้วพี่
นี่ตัวหนักๆไอ้
ว่าไงพี่
ตัวเบาปล่อยแค่นี้ก็ได้
โอ้โอ้น่าจะไม่พอเนี่ยเอาไอ้ไอ้ถังสีมาเนี่ย
น่าจะต้องใช้ถังสองร้อยลิตรอะพี่
สองโลแล้วถึงเนี่ย
ฮะ
ไซส์ใหญ่
มันกระดองวะ
เฮ้ยสิบโลได้ไหม
ผมบอกเลยเนี่ยตัวหนักเลยเนี่ย
อือหือ
เก็บรู้ว่ามึงอ่ะ
เก็บหน่อย
โอ้สวย
โอ้อะไรก็ได้เอาได้ถ่ายเอง
เก็บหน่อย
โอ้สวย
เอาถ่ายหน่อยดิ
อือหือ
ว้าว
ล้างหน้าก่อนดิ
เออแจ๋ว
เอ้ยผมว่าทีหลังผมไม่ต้องซื้อคันเบ็ดแล้วมั้งเนี่ย
เออผมว่างั้นแหละ
โอ้ได้ ผมถ่ายแต่รูปเนี่ยผมก็กินแล้ว
ว้า ว
ถ่ายเปล่า
ไอ้พี่โล
รอกูล้างหน้าเสร็จก่อน
แล้วตัวใหม่
เบิ้ลสองเลยโอ้ย
เดี๋ยวมาทางนี้กัน
อื้อหือ
กินขนาดนี้นะ
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
ตัวใหญ่เนี่ย
แป๊บนึงนะพี่เอก
นอนคันเลยพี่
โอ้
โอ้สองแต้ม
โอ้เหลืองหมดเลย
ใหญ่เลยเหลืองเนี่ย ออกเลยเว้ย
นี
อื่ ม
สวย
เฮ้ย จับแปลกๆว่ะ
แจ๋ว
ว่ามันเกาะกลุ่มเลยเหรอ
อืมเกาะเต็มตัวเลยอ่ะ
เอ้ยก็ ติดติดโอ้ ติดตามั้งนี่
ธรรมดาที่ไหน
นี่แง่แหละแง่
อืม อืม
ตอนแรกก็แอบนั่งใจหายเลยผมว่า
<laughs> กูเย็นหมดแล้ว
แต่ท้ากินดีนะ
โอ้ย
ทำเหยื่อ เอาไปทำเหยื่อ
ทำเหยื่อ
โอ้ดำปีแล้วไม่เห็นตัวปลา
นี่อะไรอะ
เรื่องเงี้ยนะหลายรอบแล้วเนี่ย
ปลากินเปล่า
ไม่ปลาหรอกมือก็ชัดเนี่ยโอ้โหถูกแล้ว
อือหือ
เดี๋ยวเว้ย
เฮ้ย ปล่อยเลยไซเนี้ย
โอ้โหใจมีไม่มีปล่อยหรอก
ปล่อยปากการังใหม่ก่อน
ติด
ดึงสามทีเลย ดึงไม่ติด
ได้นะพี่
ว่า ชายเข้ามา ร้อยไม่สวย ไม่สวย
โอ้โหใส่ขึ้นมาแล้ว
ที่ขนาดทุกคนเลยเนี่ย
อื้อหือ หมึกไหมจ๊ะ
ใส่สวยเลยเฉย
เดี๋ยวออกไม่ก่อน
แมวให้ผมคนใหม่นะ
สี
ดำเชื่อผมนี่แหละ
ได้
เสื้อมันสีดำ
งามเลย
สวยอยู่
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้ยนี่ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ย
งัดว่ะ
ค่อยๆพี่เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดค่อยๆพี่
ค่อยๆพี่ค่อย
เรื่อยๆพี่เรื่อยๆเลย
ไม่ต้องรีบพี่เห็นหนวดมันขาด
โอ้พี่แบงค์
โอ้
โอ้ยพี่ดู
ไอ้สวยอย่างนั้นเลย
โอ้สุดยอดครับผม
ได้
เก็บรูป
แจ๋ว
เดี๋ยว
โอ้ย
แจ๋ว
แป๊บ
ไงล่ะไงล่ะ
ขอขอถ่ายรูป
มือใหม่มือใหม่ไงล่ะโอ้มาถึงก็จับเลยอ่ะเอ้ยใจสวยอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยพี่ตกตกอย่างนี้ครับ
ดึงขามือไปเลย
ปล่อยปล่อยให้มันจมลงน้ำแล้วก่อน
โอ้ยเหมือนวาง อ่อยไว้เลยอ่ะเหมือนอ่อยไว้เลยอ่ะ
ๆพี่ไว ไวเกินไปวะเนี่ย
ไปหยอกไปมันก็ติด
ตาบวม สาม โมตังเนี่ย
ทีแรกมันเก้าสิบกว่า แบตพอแม่งแดดร้อนปุ๊บร้อยเต็มเลยอ่ะ
<laughs> ชาร์จโซลาร์เซลล์แน่เลยพี่
อือหือ
โอ้โห
อืมอันนี้ก็ไม่เอาแบงค์ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่นับไม่นับ
ตา
<laughs> ไม่นับไม่นับ ออก ไอเอิญมันยิ่งพูดอยู่เมื่อเช้าเนี่ย พี่แบงค์ปลาอุก
อย่ามากินเบ็ดซ้ำนะมึง
อื้อหือ แก้วแก้ว
โอ้โห ขอไปหน่อย
แบงค์ เอากลับมาแล้ว เพราะว่า เปลี่ยนสี
แน่นอนหมดแล้ว
กี่ตัวเนี่ยครับไต่ สองสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดหรือเปล่า
อะไรนะ
ยี่สิบสองยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ตรงกระดองด้วย
เท่ากันเลยเมื่อเช้าก็ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดตัวครับผม
เช้า
เมื่อเช้ากี่ตัวครับ
ยี่สิบเจ็ด
เอ้ย
ยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน
เมื่อเช้าอะไรบอย
เช้าก็ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
งวดนี้แหละแบงค์
โห
บนล่างเลย
โอ้ยไม่งวดนี้มันต้องเก้าเก้าหนึ่งกับเจ็ดสอง
เก้าหนึ่งกับเจ็ดสอง
คืออะไรวะ
นี่ครับผม
โค้ดซอย
เมื่อเช้าครับผม
โค้ดซอย
โอ้โห มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ครับปลาตัวเล็ก เอามาทำไมเนี่ยปลาตัวเล็ก
มีเสื้อผ้าเอง
เอาละครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงท่ากันแล้วครับผม
ลึกเปล่าแบงค์
ผู้รอดชีวิต
ผมลงได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ลึกหรอก
ไม่อ้วกนะครับ
ออกหน้ามันครับ
ไม่อ้วก ไม่อ้วก
โอ้ลึกลึกอยู่พี่
ไอ้ถุงเนี่ย
ห้าสิบสี่ตัวพี่ กินไปสองตัว ห้าสิบหก ไม่นับตัวที่โยนทิ้งไปนะพี่ มันแบบมันคาบขวดนมมาด้วยโยนทิ้งไปเยอะอยู่ ตัวที่หลุดไปก็น่าจะไซส์โลครึ่งนะพี่
เผื่อว่าไม่งั้นจะ
นี่ครับผมโอ้โห <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเรือลำนู้นกันดีกว่าว่าเขาได้เยอะหรือเปล่า
หมดแล้วเนาะ
นี่นะครับไต่กำลังขนของลงให้อยู่ครับผม
ขยะเอาลงไปด้วยเลย
เอ้ยแต่ผมเก็บเองเก็บหมดเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ซาบิกิพี่
เฮ้ยเร็วไปได้กี่คนเนี่ย
ไปเลยเดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมลงให้
พี่ย้อนไปก็ได้พี่
ลำบากขนาดนี้ยังจะมากันอีก
ไม่ชูสามนิ้วเดี๋ยวแม่งพวกล่อเอา
วันนี้ขอบคุณ
ถุงอะไรถุงขยะไข่
ขอบคุณไต่ด้วยนะครับผม
เอ้ยแบงค์บอกด้วยว่าวันนี้ ใครใครใหญ่อ่ะ
ไม่ได้พี่
เฮ้ย เออ
ถุงขยะเหรอ
ยกยกยกถุงหมึกเนี่ย
เดี๋ยวไปดู ลำนู้นดีกว่า ขอดูหมึกหน่อยพี่ ไม่ได้นะ นี่ครับผม
ได้ไม่ค่อยเยอะหรอก
ผลงานของอีกลำหนึ่ง
ไม่ค่อยเยอะ
โอ้โห
ไม่ไม่ค่อยเยอะ
ไม่ธรรมดาติดตามลำลำนี้นี่ติดตามไปที่ช่องไหนครับผม วันวันนี้มีคลิปออกหรือเปล่าพี่
วันนี้ไม่มีคลิปเลยวันนี้
วันนี้ไม่มีคลิป
เพราะว่าตอนตอนไอ้ตกนี่ตอนกินเนี่ยไม่ได้กดกล้องเลย
<laughs> โอ้ตายตายตาย เอาละครับวันนี้ขอต้องขอบคุณไต่มากเลยได้เยอะมากไต่ไต่ไต่ชื่ออะไรนะครับผม
ครับผม ชื่อมาครับ
มาร์คมีเบอร์ติดต่อไหมครับผม
มีครับ ศูนย์หกสองสี่หนึ่งห้าแปดเก้าห้าศูนย์ครับ
โอเคครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างครับติดตามได้เดี๋ยวนั้นหน้าต้องมีล้างตากันแน่นอน
ครับผม
ติดตามชมได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ